พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้รับการสถาปนาตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงมีพระราชปรารภถึงความจำเป็นของประเทศ ในการจัดให้มีการศึกษาชั้นสูงด้านการพัฒนาบริหารศาสตร์ ถือเป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ทำการสอนการพัฒนาบริหารศาสตร์ในระดับบัณฑิตศึกษา คณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นับเป็นแหล่งความรู้ทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ระดับบัณฑิตศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จากความคิดริเริ่มของนักวิชาการสองท่านคือ ดอกเตอร์มาลัย หุวนนันท์ และนายเชาพัฒนาจรูญ การดำเนินการของคณะในช่วงแรก เป็นความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับมหาวิทยาลัยอินเดียนาแห่งสหรัฐอเมริกา โดยมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตด้านการบริหารเพื่อเป็นผู้นำแห่งการขับเคลื่อนศักยภาพในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆด้วยคุณลักษณะที่สำคัญคือ การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีความรู้คู่คุณธรรม จากวันที่ได้ก่อตั้งคณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณาจารย์และรุ่นพี่ ได้ช่วยกันบุกเบิกคณะ จากท่าพระจันทร์สู่คลองจันทร์ ด้วยพลังกายและพลังใจอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อสร้างเส้นทางแห่งปัญญาของคณะ ให้กับอนุชนรุ่นหลังได้ก้าวตามอย่างสง่างาม คณะรัฐประศาสนศาสตร์ ในฐานะเป็นผู้ผลิตองค์ความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์ ได้มีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้าในงานวิชาการงานวิจัย ตลอดจนมีแนวความคิดใหม่ๆทางด้านการบริหาร รวมถึง การได้ประกาศความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้วยการเปิดสอนระดับปริญญาเอกสาขาบริหารการพัฒนาเป็นแห่งแรก ระดับปริญญาโทภาคภาษาอังกฤษ เพื่อก้าวสู่ความเป็นสากล และการรองรับนักศึกษานานาชาติ
คณะเนี่ยเป็นคณะที่สอนด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับที่เป็นแห่งแรกของประเทศไทยก้าวต่อไปดีกว่านะครับว่าระยะหลังๆเนี่ย โลกของเทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้าเข้ามามีบทบาทสำคัญกับ คณะมากขึ้นนะครับเราก็เริ่มดูหลักสูตร เอ็ม พี พี เอ็ม ครับเพราะว่า เอ็ม พี พี เอ็ม เนี่ยเป็นหลักสูตร การจัดการภาครัฐเอกชนของเรานะครับเราก็เริ่มมาดูว่า เวลาเรียนเราเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยน้อยไปยาวไปไหมสองปีกว่าจะจบเนี่ยบางทีสองปีหกเดือนด้วยนะครับบางคนสอบ comprehensive หลายๆครั้ง เราก็เลย ปรับหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับให้เหลือภายในสามารถสำเร็จการศึกษาได้ภายในปีหกเดือนต่อไปการเรียนต่างๆการใช้เทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยเข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะทำให้อาจารย์เราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองด้วยว่า การเรียนออนไลน์มันไม่ใช่การเรียนโดยสอนผ่านกล้องแต่ว่ามันต้องทำบทเรียนแบบใหม่ที่สามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองเปิดทบทวนได้ด้วยตัวเองมีควิสเป็นระยะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อันนี้คือก้าวใหม่ซึ่งเราก็กำลังจะ ส่งเสริมให้คณาจารย์ใช้ เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันเทคโนโลยีที่ทันสมัยมุ่งพัฒนา การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับงานการเรียนการสอนและการวิจัย ในช่วงทศวรรษต่อไปครับ
ในเรื่องของเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่านะครับรุ่นเก่า ทุกรุ่นทุกหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี พี เอ็ม หรือ เอ็ม พี เอ เราต้องมั่นใจเป็นหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับที่ทางคณะเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ทางสมาคมสนับสนุน นะครับไม่ว่าจะเรื่องการประชาสัมพันธ์การจัดหาทุนนะการ นำรายได้นะครับที่เราจะเกิดขึ้นนะครับจากการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอะไรที่คิดว่านะครับเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อสังคมหรือเพื่อประเทศนะครับสมาคมยินดีนะครับและก็สนับสนุนเต็มที่ทางสมาคมศิษย์เก่าคณะรัฐประศาสนศาสตร์ต้องการจะทำและต่อยอดแล้วก็จะทำให้ไปเรื่อยๆนะครับอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับชาติบ้านเมืองเกิดประโยชน์กับสถาบันเกิดประโยชน์กับคณะเกิดประโยชน์กับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันผมยืนยันนะครับว่าผมและคณะกรรมการบริหารเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้นะครับทำไปเรื่อยๆทำอย่างเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนครับขอยืนยันครับ
ด้วยความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของหลักสูตรที่เป็นต้นฉบับของการจัดการเรียนการสอนด้านรัฐประศาสนศาสตร์ สามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอด และนำไปปรับใช้ในการทำงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างมีคุณภาพ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จ และความภาคภูมิใจในความเป็นศิษย์เก่าของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ ความสำเร็จของชาวรส ล้วนเกิดจากคณาจารย์ทุกท่าน มุ่งมั่น ตั้งใจ ถ่ายทอดความรู้ เพื่อนำไปสร้างประโยชน์แก่หน่วยงาน สังคม และประเทศชาติ ขอตั้งปณิธาน และให้คำมั่นว่า จะสานต่อเจตนารมณ์ของคณะรส เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และต่อประเทศชาติ